สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกันวันนี้เรามาเล่นแบบหนีตำรวจนั่นเองผมเราเปิดกันรอด EP นี้ก็เป็น EP 2แล้วเนาะโอเครอก่อนรอมันไปแล้วเราก็ไป ต้องไว ต้องกระโดดทุกคนกระโดดแน่ๆ โอเคตรงนี้แล้วก็รอให้มันไปก่อน ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ รอ รอ โอเคโอ้โหเลเซอร์ปลอดภัยมาก เฮ้ยนี่เธอเลเซอร์มันแบบหนามากเลยนะต้องรีบกระโดดไป เราคิดครั้ง เฮ้ย ประหยัดเวลาเยอะ นี่เทวีคอปโต เดี๋ยวโดนบาดโอเคไป ไปอยู่ติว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  จนอวกาศมาส่งถึงนี่เลย เลเวล 5น่าจะมีหลาย stage เลย อุ้ยมีนกกระจอกเทศด้วย เฮ้ยข้างล่างนั่นมันลุมจับเราใช่ไหม ไม่มีทางหรอก เว้ยเมื่อกี้เกือบ โอ้โหเสียงเดิมสมจริงมาก ว้าว กระโดดลงไปไม่ได้ทุกคนถ้าเกิดกระโดดลงไปมีหวังขาหักแน่ โอเค ไป เดินเลาะๆไป เฮ้ยนี่โยนไปแล้วแก โอเคเราต้องหนี อีก ไม่หลักไม่จำนะสิ คนอะไรไม่หลักไม่จำ บลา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  ใคร เรามาสำรวจเรือนจำกันก่อน แต่ตรงนู้นมันเหมือนมีแฉลงมันต้องใช้แฉลงปะ แฉลงอยู่ตรงไหน จริงๆทุกคนเฮ้ย ดูฟัน secret ที่หนึ่งเอา ความลับทุกคน secret เราจะไม่ตายทุกคน เราจะค่อยๆใช้เทคนิคอะดึบ อะดึบ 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 เอาตรงนี้แล้วก็พอหยุดหยุดหยุดทุกคน แล้วก็ ตรงนี้ เฮ้ย เราจะไปทางไหนอ๋อตรงนู้นตรงนู้น ว้าวขยับมุมมองแป๊บ แต่ความจริงนี่ใช้แฉลง สู้กับคุณตำรวจได้เลยนะเนี่ย แล้วก็ออกไป บลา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 โอ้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  โดนใบพัดหั่นตาย แสดงค่ะ โอเคหนึ่งสองเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันเหมือนมีกระจกกั้นทุกคน อ๋อมันมีบางอันที่ไปได้ ว้าว โอ้ย เกือบโดนหนามแทงตูดแล้วไหมล่ะ เข้าไปโอเคแต่ ไม่ก็วิ่งไปเลยจบเรื่องเสียทีแต่ในเกมมันไม่ให้วิ่งอ่ะ แง่เดี๋ยวมันจะเป็นการง่ายแล้วก็การเร็วโอเค ตกไปนี่โดนมันเอือ โอ้ เจ็บมากเลยโอ้ข้างล่างเป็นเลเซอร์ด้วยเด้อ หูหนามคือแบบหนามชั้นดีเลยอะ เว้ย ว้าว คือใหญ่นี่ ในคุกมีระบบรักษาความปลอดภัยแบบนี้ด้วยเหรอ อย่างเช่น มีคนตายในเรือนจำล่ะ คุณตำรวจนี่ เรียบแต่ติดคุกเลยไหม เราเล่นนะทุกคน ถึงเจ็ดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้มันบังอ่ะ ดูซิว่าคนที่หนึ่งคือเรา ใช้วิธีแก้ปัญหานะทุกคนเพราะว่าตัวมันถึงหน้าจอมันบัง เราใช้วิธีแก้ปัญหาเยี่ย ว้าว อันนี้อะไร ต้องกดเหรอ อ๋อ อ๋อ โอเค ตรงนู้นอ่ะ เอ้าประตูตรงนี้เข้าได้โอเคน่าจะเป็นทางที่ถูก เฮ้ยไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อ ไม่อีกแล้ว นี่คือเดาผิดเลย โอเค สวัสดีเราไม่มีกุญแจแล้วก็เปิดได้นะทุกคนเก่งป่ะล่ะ แถมไม่มีอาวุธอะไรติดตัวด้วยแต่โดนเลเซอร์
ไม่น่าตายตายเลยคิดดูทุกคน ค่อยๆกระโดดตรงๆไปเรื่อยๆดิ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ไม่ใช่ shift lock น่าจะง่ายกว่าเพราะว่า shift lock มันให้
อะชึบ อะชึ บ อะชึบเห็นไหม
จริงด้วยด่านนี้ไม่ใช่ shift lock ง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดโดนเก้าอี้คือ
ไม่ตา
ไม่ตายอ๋อเพราะว่ามองผิดไป
ย
คือต้องกระโดดเก้าอี้แต่เมื่อกี้เข้าใจผิดว่าตายเพราะว่าปลายเท้าไปโดนน้ำเหลือง
ใช่
เดี๋ยว ตรงนี้ อ๋อต้องอย่างนี้
ใช่
เหรอ
เก่งมาก
อาชอจ้าผู้พัฒนามาช่วยบอกหน่อยได้ไหมอะ เฮ้ยนั่นถอยหลังได้อสุกุวัวตัวเทื่อ เฮ้ยได้ก่อน อันนี้แหละถ้าใครหันข้างเป็นเอามาใช้เลยเพราะว่า มันเล็กมากๆอะกุตุกุกวด โอเค เราเป็นคนที่ เท่าไหร่หนึ่งเหมือนเดิมฮะอ๋อน่าจะมีหลาย stage อยู่เด้อ อะไรน่ะ ดาบลาบูดาบูดา ดาบูลาบูลาบูลาอะไร เพื่อน ช่วยบอกเนี้ยเราไม่เข้าใจดาบูลาบูลาบูลาคืออะไร
Talk to me, man.
เสียงเพลงน่ากลัวโคตร
Hey, what's going on, man? Talk to me. What's going on, man? Come on. Talk to me, man.
ผมว่าจะคงไม่มี jump scare นะแบบนี้ กลัวลงไปแล้วแบบ jump scare เข้าเต็มๆหน้าอย่างเงี้ยโอ้โห มีสิทธิ์เป็นลมเด้อ
ข้างๆไงโกงข้างๆได้ไหม
Robux เหมือนเดิมเสีย Robux
อ๋อโอเคโอเค
โอเคตรงบัมเบล มันชื่อดัมเบลนะทุกคนไม่ใช่บัมเบล แล้วเราจะพูดคำว่าบัมเบลทำไม ฮะพูดเองงงเองเด้อ โอ้ บรรยากาศทำสวยมากเลย นี่อะไร ว้าย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงกระดูกหัก วันนี้ทุกคนเราจะเอาให้จบ เราจะเอาให้จบ เฮ้ย ต้องจบแล้วแน่ๆ ก็ไม่อาจรู้ได้ว่ามีกี่ stage
ผมก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์อย่างนี้บ้าง
กระโดดลงเฮลิคอปเตอร์เหรอ รู้ดีนะ
โอ้ยมีคนรับหนีด้วยอ่ะ ขึ้นเครื่องบินหนีเลยอ่ะ
ก็ตัวเราเองเนี่ยแหละครับเครื่องบินอ่ะจะใครล่ะ
โอ้ยแล้วใครจะเอาเครื่องบินมาให้เธอล่ะ
We done it bomb from bomb bomb อะไรเนี่ย level 10 wins
ชนะ
ว้าว
ชนะแล้วเหรอ อ๋อยังดิไม่อ่ะ
นี่แล้วก็เดินไปตรงนู้นแล้วก็จะชนะแล้ว
เฮ้ยจริง Checkpoint แล้วก็
ชนะทุกคน
โอ้ในที่สุดแล้วก็แหกด่านสำเร็จ
นี่เหรียญตา
ขอสี
โอเคเอาทุกสีเลย
โอเค
วันนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง BG Family Club ด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บว้าว ในที่สุดแล้วก็แฮกสำเร็จเนาะ
โอ้
โอ้
เอาทุกสีเลยเหรอ
เรา ไปดูกันก่อนว่าเป็น
ข้างบนจะเป็นไงมั่ง ในที่สุดเราก็ได้อิสรภาพ
ว้าว
ขอเต้นโชว์คอนเสิร์ตหน่อยได้ไหม จืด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 
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ยมีชายหาดด้วยมีแปะไว้แล้ว
เย้
แหกคุกสำเร็จแล้วเย้ EP 2จบ
โอเคเดี๋ยว
เก่งมาก
เรามาเต้นกันก่อน slash e dance D A N C
5 ได้ไหม
E
จืดจืดจืดมี e เดียวเหรอลอง e 5ได้ไหม e แดน5ได้ไหม
ไม่ได้อะมัน
e เดียว โอ้จืดดืดดืดเอาจบคลิปหน่อยละกันเก่งมาก
เอ้ย โอเค เอสงานเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง G Family เขาด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ และที่กระโดดน้ำของ อาติงอาตุกัว อาตุกัวตัวอาตุกัวตัว ว้าว ว้าว ไปละ